หืม อันนี้ <laughs> นอนอีกแล้ว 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 อืม เล่นอะไรวะ จ๊ะเอ๋ เล่นอะไรวะจ๊ะเอ๋ อืม มามามา เอาวิ่ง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  มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ วิ่ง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  วิ่งหางกระเดวกระเดว เอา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  มากลับมาทางนี้ กลับมาทางนี้ กลับมากลับมา <laughs> จ๊ะเอ๋ เอาเอาไปละ